เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง MSN รุ่นพี่คนโปรดโดย Minolta ตอนที่ สิบเจ็ด นะครับ นิยายเรื่องนี้มี E-book ถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสอบถามได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ เอ่อ ต้องหาชื่อตอนว่าไง ตอนกุม ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้เหรอ เค ยู เอ็ม สองเจ็ด อาถรรพ์ยังไม่ถูกลบล้าง เมื่อกรรมการนับคะแนนเลือกตั้งประกาศผ่านเสียงตามสายของโรงเรียนว่าพรรคเบอร์หนึ่งชนะการเลือกตั้งสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองห้าห้าหนึ่ง ด้วยคะแนนนำโด่ง โดยพรรครบเบอร์สามไม่ติดโพลแม้กระทั่งหนึ่งในสาม ซึ่งผมไม่ได้ผิดหวัง เพราะคาดเดาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า ยังไงก็ต้องแพ้กับพรรคที่เบ้าหน้าฟ้าประทาน ตอนแรกแอบคิดเล่นๆว่าพรรคเบอร์สองอาจมามืดชนะการเลือกตั้ง เนื่องจากนโยบายพรรคโคตรเจ๋ง แต่สุดท้ายนักเรียนส่วนใหญ่ก็เลือกกาพรรคที่หน้าตาดีกว่า ฟังดูไร้สาระ แต่แม่งดันเป็นเรื่องจริง แม้พรรคจะพ่ายแพ้การเลือกตั้ง แต่ผมก็ต้องขอบคุณกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะได้ประสบการณ์ทำงานเป็นทีมร่วมกับเพื่อน การลงเลือกตั้งสภานักเรียนยังเป็นตัวกลางที่ทำให้ผมได้คุยโทรศัพท์กับพี่จิมเป็นครั้งแรก จนกระทั่งปัจจุบันผมกับรุ่นพี่คนโปรด กลายมาเป็นแฟนกันอย่างไม่น่าเชื่อ นึกแล้วก็เขินว่า ผมไม่โสดแล้ว เมื่ออะไรอยู่ครับ ก็ครับ ผมหลุดจากห้วงความคิด เมื่อบุคคลที่กำลังนึกถึงเดินเข้ามาหา พี่ชิมในชุดเครื่องแบบนักเรียนขาวสะอาดสะอ้าน ชายเสื้อสวมอยู่ในกางเกงอย่างเรียบร้อย กำลังนั่งยิ้มอยู่ตรงหน้าผม เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนิยายที่ผมเคยอ่าน พระเอกส่วนใหญ่ character look bad boy กระชากใจสาว แต่สำหรับพี่ชิมไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนก็ดูดี และทำให้ผมใจสั่นได้เสมอ แฟนใครวะโคตรหล่อ เฉลย แฟนกุมครับ คิดมากเรื่องเลือกตั้งหรือเปล่า เรื่องนี้กุมไม่คิดมากเลยครับ เดาไว้อยู่แล้วว่ายังไงเบอร์หนึ่งก็ต้องชนะ หัวหน้าพรรคหล่อขนาดนั้น ชมคนอื่นต่อหน้าต่อตา รุ่นพี่แกล้งทำปากคว่ำหน้างอน ผมคงต้องงอสักหน่อย แต่สำหรับกุมแฟนคลับหล่อที่หนึ่ง ได้ผล คนตรงหน้ายิ้มแฉ่งทันที น้องกุม ครับ แฟนเด็กของพี่ก็น่ารักที่สุดครับ ให้ตายเหอะ งอยังไงให้ตัวเองเขินมากกว่าเดิม พี่ชิมเป็นฆาตกรไม่เกินจริง ผมได้แต่นั่งบิดจนอวัยวะในร่างกายแทบพันกัน เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าวะ แล้ววันนี้พี่ชิมไม่ซ้อมบาสเหรอครับ ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุด ซ้อมครับ แต่อยากแวะมาหาแฟนก่อน เมื่อกี้พี่เดินไปเอาเสื้อแข่งที่ห้องชมรมมา เสื้อบาสแขนกุดสีแดงที่พาดอยู่บนไหล่รุ่นพี่ คงเป็นเสื้อแข่งที่เจ้าตัวบอก สัปดาห์หน้าก็ถึงวันแข่งกีฬาสามัคคีระดับโรงเรียนแล้ว แข่งบาสแต่ละครั้งพี่ชิมได้เสื้อใหม่ทุกรอบเลยแหละครับ ประมาณนั้นครับ ดีจัง งบประมาณชมรมบาสเกตบอลต้องเยอะมากแน่นอน แตกต่างจากชมรมพระพุทธศาสนาที่ผมอยู่ นอกจากจะไม่มีสิ่งของมาล่อตาล่อใจ สมาชิกในชมรมยังทำได้แค่สวดมนต์กับนั่งสมาธิ แต่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกอยู่ชมรมพระพุทธศาสนา เพราะชมรมนี้ค่อนข้างสบายไม่ต้องออกแรงทำอะไรสักอย่าง เหมาะสำหรับคนขี้เกียจแบบผมที่สุด ได้บุญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ได้ความสบายแน่นอน
อยากเห็นด้านหน้าของเสื้อพี่ไหม
ไหนครับ กุมขอดูหน่อย ผมคว้าเสื้อบาสจากมือรุ่นพี่มาถือ พลันหัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นเมื่อเห็นข้อความที่สกรีนอยู่บนเสื้อแข่งบาสของพี่ชิม เค ยู เอ็ม สองเจ็ด อะไรครับเนี่ย ผมเงยหน้าถามรุ่นพี่ด้วยรอยยิ้ม รู้สึกตื่นเต้นปนดีใจที่ได้เห็นชื่อตัวเองถูกสกรีนอย่างเด่นหราอยู่บนเสื้อบาสเกตบอล ส่วนเลขเบอร์สองเจ็ดมีความหมายมาจากวันเกิดพี่ชิม
ชื่อแฟนพี่ไงครับ
กุมรู้ แต่ไม่นึกว่าพี่ชิมจะสกรีนชื่อกุม พูดพลางยิ้มแฉ่งจนแก้มแทบปริ ผมหลุดอาการเขินคนตรงหน้าอย่างเก็บไม่มิด ใครจะไปคิดว่าแฟนคนโปรดของผมจะน่ารักมากขนาดนี้
มีน้องกุมติดตัวตลอด พี่จะได้มีแรงแข่งบาส
ชื่อกุมศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าเตี่ยกับม้าเป็นคนตั้งให้ รับรองว่าพี่ชิมต้องชนะการแข่งบาสแน่นอน
แต่จะดีกว่าถ้าแฟนพี่ไปนั่งเชียร์ที่ข้างสนามด้วย
แฟนคนไหนนะ ผมแกล้งมองซ้ายมองขวา รุ่นพี่จึงยื่นนิ้วชี้เข้ามาจิ้มแก้มผมพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล
แฟนเด็กคนนี้ครับ
ง่า สงสัยกุมต้องไปนั่งเชียร์แฟนครับที่ข้างสนามแล้ว
รับปาก
ไม่พลาดแน่นอนครับ
แล้วตอนนี้แหละครับ ไปดูพี่ซ้อมไหม
เพื่อนกุมมันกลับบ้านหมดแล้ว ผมส่งสายตาอ้อนวอนขอความเห็นใจ แต่พี่ชิมกลับตีหน้าเศร้ากว่า
ตอนหันมาเจอหน้าแฟนพี่มีแรงชูดบาส แต่ถ้าแฟนพี่ไม่ไป พี่คงหมดกำลังใจซ้อม
เวอร์แล้วครับ
พูดจริง น้องกุมไปดูพี่ซ้อมบาสนะครับ
อ้อนเก่ง
อ้อนแฟนไม่ผิด
โอเค ผมยอมยกธงขาวพ่ายแพ้กับรุ่นพี่เสมอมาและตลอดไป ก็ได้ครับก็ได้ครับ แต่กุมขอขึ้นไปเอากระเป๋าที่ห้องเรียนก่อน
แฟนพี่น่ารัก
ไม่คุยกับพี่ชิมเล่า
รีบมานะครับแฟน พี่คิดถึง
เขินจนอยากมุดแผ่นดินหนี โชคดีที่ใต้อาคารเรียนเวลานี้ไม่ค่อยมีคน ไม่อย่างนั้นคนอื่นคงรู้แน่นอนว่าผมกับพี่ชิมเป็นแฟนกัน ก็รุ่นพี่เล่นพูดซะเสียงดังขนาดนี้ ตายตายตาย พอเป็นแฟนกันแล้วพี่ชิมแพรวๆยิ่งกว่าเดิมอีก ผมจะมีชีวิตรอดอย่างปลอดภัยถึงเมื่อไหร่ กลัวตัวเองเขินจนเผลอกัดลิ้นตายซะก่อน ผมต้องฉีดวัคซีนชนิดไหนถึงจะมีภูมิต้านทานผู้ชายที่ชื่อว่าชิม วัคซีนชิม ไอ้เชี่ย จู่ๆเสียงด้านปีศาจในหัวก็ดังแว่วเข้ามาในความคิด พร้อมกับฉากอีโรติกจากในนิยายหลายเล่มที่เคยอ่าน พระเอกชอบฉีดยาให้นายเอก stop หยุดความคิดหมกมุ่นในส่วนลึกของหัวใจมึงซะไอ้กุม แต่อยากลองฉีดวัคซีนชิมเหมือนกันนะ ดูตะวันโผล่พ้นขอบฟ้าลาลับไปอย่างรวดเร็วในแต่ละวัน จนกระทั่งมาถึงวันแข่งขันกีฬาสามัคคีประจำโรงเรียน ผมรีบลงจากรถวินมอเตอร์ไซค์ก่อนจะมุ่งหน้าวิ่งไปยังโรงยิมของโรงเรียนประจำจังหวัดที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนผม งานกีฬาสามัคคีระดับโรงเรียน จัดการแข่งขันกีฬาระหว่างสองโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน หรือเรียกง่าย ๆว่า โรงเรียนเพื่อนบ้าน มีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด ห้า ชนิดได้แก่ ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ และแบดมินตัน นอกจากกีฬายังมีการจัดแข่งขันกองเชียร์ระดับมัธยมต้นอีกด้วย โดยปกติกีฬาสามัคคีระดับโรงเรียนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ผลัดกันเป็นเจ้าภาพระหว่างสองโรงเรียน โดยปีนี้เป็นคิวของโรงเรียนประจำจังหวัด เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน จุดประสงค์ในการแข่งกีฬาเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างโรงเรียน แต่ผมคิดว่ามันเป็นงานที่กระตุ้นอะดรีนาลีนของนักกีฬาให้พลุ่งพล่านมากกว่า จัดงานแต่ละปีแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายประหนึ่งว่าจะไปชิงแชมป์โลก ความจริงผมไม่เคยโผล่หน้าไปดูนักเรียนแข่งกีฬาแม้แต่ปีเดียวแต่ที่รู้ข้อมูลเพราะไอ้เปรมกับไอ้ขุนมาเล่าให้ฟังหลายครั้งพวกมันสองคนอยู่ชมรมฟุตบอลความใฝ่ฝันคือการได้เป็นตัวจริงประจำทีมแต่ความจริงคือเพื่อนผมมันเป็นแค่ตัวสำรองที่ไม่เคยได้ลงแข่งในสนามเลยสักครั้ง คิดแล้วก็สงสารเพื่อนตัวเองชิบหาย สักวันต้องเป็นวันของพวกมึงแต่วันนี้ต้องเป็นวันของพี่ชิม ผมได้แต่ภาวนาให้รุ่นพี่คนเก่งชนะการแข่งขันบาสเกตบอลในครั้งนี้ จะไปไหน
จะไปไหน
ผมรีบชะงักฝีเท้าอย่างอัตโนมัติเมื่อมีมือปริศนาเข้ามาจับบ่าจากทางด้านหลังพอหันไปมองก็พบว่าเป็นไอ้หน้าฝรั่งที่เคยเข้ามาจีบผมเมื่อสัปดาห์ก่อน มึงมาอยู่นี่ได้ไงวะ แล้วมึงมาได้ไง ไอ้ห่านี่ไม่ตอบคำถามกูไม่พอแม่งเสือกถามกลับอีกโดดมาเหมือนกันเพิ่งมาแลกเปลี่ยนก็ออกลายแล้วนะมึงอะ
ก็เรียนมันน่าเบื่อ
เออก็จริง วันนี้โรงเรียนผมจัดการเรียนการสอนตามปกติมีแค่นักกีฬาและกองเชียร์เท่านั้นที่ทางโรงเรียนอนุญาตให้มางานกีฬาผมจึงต้องฉายเดี่ยวอย่างจำเป็นเพราะไอ้กฐินมันไม่ยอมโดดเรียนมาเป็นเพื่อน
มึงมาคนเดียวไง
ไอ้หน้าฝรั่งมันถามเออ
กูก็มาคนเดียว
แล้ว
เดินด้วยดิ
ไม่เอากูดูแค่บาสก็จะกลับแล้ว กันไว้ดีกว่าแก้พี่ชิมยิ่งเคยหมายหัวไอ้หน้าฝรั่ง ถ้ารุ่นพี่รู้ว่าผมอยู่กับไอ้หมอนี่คงโดนซักไซ้ตอบคำถามยาวอีกเป็นแน่
ยิงชิบหาย
แน่นอน แยกย้ายแยกย้ายผมรีบดันไอ้หน้าฝรั่งเพื่อบอกให้เป็นในว่าให้มันเดินไปคนละทางก่อนจะรีบจ้ำอ้าวเข้าโรงยิมด้วยความรวดเร็วบรรยากาศในโรงยิมนั่นขนาดไปด้วยกองเชียร์นักเรียนที่นั่งอยู่เต็มสแตนโชคดีที่ทางโรงเรียนแบ่งโซนสำหรับคนภายนอกไว้ด้วยผมจึงหาที่นั่งสิงสถิตได้ไม่ยาก มองลงไปที่สนามก็พบพี่ชิมและเพื่อนๆในทีมกำลังวอร์มอัพร่างกายตารางการแข่งขันบาสเกตบอลคู่แรกจะเป็นประเภททีมชายซึ่งก็คือทีมพี่ชิมกับทีมนักบาสชายของโรงเรียนประจำจังหวัด เค ยู เอ็ม สองเจ็ด เห็นชื่อตัวเองอยู่บนเสื้อพี่ชิมที่ใส่แล้วรู้สึกจะกระจี้หัวใจชะมัดรุ่นพี่ชอบทำในสิ่งที่ผมคาดไม่ถึง หวังว่าชื่อไอ้กุมคงไม่เป็นตัวซวยถึงขั้นทำให้พี่ชิมแพ้การแข่งขัน
มาถึงแล้วทำไมไม่โทรหาพี่
พี่ชิม
ครับ
มาตั้งแต่ตอนไหนครับเมื่อกี้คงยังเห็นพี่วอร์มอัพอยู่เลย
เดินมาตอนแฟนเด็กกำลังนั่งเหม่อ ไม่รู้ว่าคิดถึงพี่หรือคิดถึงไอ้ฝรั่งกันแน่
พูดอะไรครับเนี่ยฝรั่งที่ไหน
ปกป้องมันเห็นน้องกุมคุยกับไอ้ฝรั่ง มันจับไหล่แฟนพี่ แล้วแฟนพี่ก็จับหลังมันด้วย
โอ้โหข้อมูลพี่ปกป้องโคตรแน่น ไม่มีอะไรเลยครับมันแค่เข้ามาทักเฉยๆจริงๆครับ
แน่ใจ แล้วไป อย่าให้พี่รู้ว่ายอมให้มันจีบ
จะให้จีบได้ไงเล่ากูไม่ได้โสดสักหน่อย
แล้วใครเป็นแฟนน้องกุม
รู้แล้วยังถามอีก ผมก้มหน้าบ่นงำๆเสียงเบาด้วยความเขินแต่รุ่นพี่คงได้ยินเพราะเจ้าตัวรีบโน้มปากเข้ามากระซิบข้างหูผมทันที
อยากได้ยินชัดๆนะ
พี่ นิ้วเรียวยื่นเข้ามาปิดปากผมก่อนจะพูดเสียงนุ่ม
พี่อยากฟังตอนอยู่กับน้องกุมสองคนเนี่ย ไปห้องน้ำกับพี่นะครับ
แต่ว่า
นะครับ
ก็ได้ครับ สุดท้ายก็แพ้แพ้อีกตามเคย ได้แต่เดินตามหลังรุ่นพี่ต้อยๆไปยังห้องน้ำชายของโรงยิม พี่ชิมเล่นส่งสายตาออดอ้อนซะขนาดนี้ ถ้าไม่ใจอ่อนคงไม่ใช่ไอ้กุม เอ้ย ผมเบิกตาโตอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อถูกพี่ชิมคว้าต้นคอและประกบปากจูบด้วยความรวดเร็ว หลังจากคนตัวสูงดันผมเข้ามาในห้องน้ำพร้อมล็อกกลอนประตูอย่างเสร็จสรรพ ริมฝีปากหนาตะบมจูบราวกับคนกระหายสิ่งนี้มานานแสนนาน ผมแทบจะหายใจไม่ทันแล้ว ปพอก่อนครับ ผมทุบแผ่นหลังรุ่นพี่เพื่อบอกให้หยุดจูบ ซึ่งคนเอาแต่ใจยอมผละปากออก แต่ยังไม่วายดูดในฝีปากล่างของผมอีกหนึ่งที ใจเต้นแรงชิบหายแล้วครับ
อร่อย
พี่ชิมยังจะมาเลในฝีปากยั่วอารมณ์ผมอีก
เมื่อเช้าแฟนพี่ดื่มน้ำเต้าหู้มาแน่ๆ
ไม่ต้องแซวเลยครับ หลอกกุมมาห้องน้ำ
ก็อยากได้กำลังใจจากแฟนนี่ครับ
ใกล้ถึงเวลาแข่งแล้วเนี่ย
รู้ครับ
รุ่นพี่พูดพลางดึงเอวผมเข้าไปกอดก่อนจะออดอ้อนเสียงหวาน
ขอกำลังใจหน่อยครับ
ก็ได้ไปแล้วไง
อยากได้ยิน
ได้ยินอะไรครับ
น้องกุมรักพี่ไหม
พี่ชิม เวนเอ้ย แค่คิดว่าต้องบอกรักแฟนทำไมผมเขินได้ขนาดนี้วะ
บอกก่อนเร็ว พี่ต้องรีบไปสนามแล้ว
งะ
รักพี่ไหมครับ
กุมรักพี่ชิม ผมยื่นใบหน้าร้อนฉาเข้าไปกระซิบข้างหูรุ่นพี่ คนตรงหน้ายิ้มกว้างออกมาทันที ก่อนจะเอื้อมมือมาลูบศีรษะผมและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
พี่ก็รักน้องกุมเหมือนกันครับ ฟอร์ด
คนตัวโตขโมยหอมแก้มผมหนึ่งที ก่อนจะรีบปลดล็อกประตูห้องน้ำและเดินออกไป ผมรีบก้าวตามหลังรุ่นพี่เตรียมพ่นคำบ่นชุดใหญ่ แต่ต้องหยุดกึก เมื่อจู่ๆพี่ชิมยืนนิ่งตัวแข็งทื่อพลางพูดด้วยน้ำเสียงตกใจ
พ่อมาได้ยังไงครับ
ชายวัยกลางคนรูปร่างสูงโปร่งในชุดสูทหน้าเกรงขามกำลังยืนจ้องพี่ชิมด้วยแววตาดุดันจนหัวใจผมเต้นแรงด้วยความเกรงกลัว พ่อพี่ชิม
กลับบ้าน
ผมกลืนน้ำลายลงคอเฮือกใหญ่ เมื่อน้ำเสียงเย็นเยือกเล็ดลอดออกมาจากปากพ่อพี่ชิม ผมทั้งกลัว ทั้งรู้สึกอึดอัดจนยืนสั่นไปทั้งตัว
แต่ชิมต้องแข่งบาส ไม่ต้องแข่งแล้ว
น้ำเสียงดุดันตะคอกรุ่นพี่กลับมาทันควัน ผมจึงแอบยื่นมือเข้าไปลูบแผ่นหลังพี่ชิมเพื่อปลอบประโลม สถานการณ์อย่างนี้ต้องตั้งสติในการเจรจา ทว่าสีหน้าท่าทางพ่อพี่ชิมดูโกรธจนผมไม่กล้าสบตาท่าน
พ่อมีเหตุผลหน่อยสิครับ บอกให้กลับบ้าน
คุณลุงใจเย็นก่อนนะครับ
นายไม่ต้องมาสั่งฉัน
กลายเป็นผมที่รีบก้มหน้าหุบปากแล้วด้วยความรวดเร็ว ผมกลัวจนอยากร้องไห้ พ่อพี่ชิมต้องได้ยินเราสองคนคุยกันในห้องน้ำแน่ๆ
พ่ออย่าตะคอกน้องสิครับ งั้นแกก็ฟังที่พ่อพูด ชิมกลับบ้านแน่ครับ แต่หลังจากแข่งบาสจบ ได้ และอย่าให้พ่อเห็นว่าแกยุ่งกับไอ้เด็กนี่อีก
ประโยคสุดท้ายพ่อพี่ชิมหันมาชี้หน้าผมอย่างคาดโทษ ก่อนจะเดินจ้ำเอ้าจากห้องน้ำด้วยท่าทางโกรธจัด ผมก้มหน้างุดพลางปล่อยน้ำตาร่วงกระทบเนินแก้มอย่างกลั้นไม่ไหว วันที่ผมกลัวมาถึงแล้ว
ไม่ต้องร้องนะครับ พี่ขอโทษแทนพ่อด้วย
รุ่นพี่ดึงผมเข้าไปกอด ยิ่งทำให้ผมปล่อยโฮออกมาอย่างสะอึกสะอื้น ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วจนผมตั้งตัวไม่ทัน ผมไม่ได้เตรียมใจมาก่อนว่าจะเจอพ่อพี่ชิม ยิ่งท่านเห็นเราสองคนเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยกัน คงทำให้พ่อพี่ชิมเกลียดผมมากกว่าเดิม <laughs> พี่ชิมรีบไปแข่งบาสนะครับ
พี่รักน้องกุม
พี่ชิมบอกรักผมอีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมทำได้เพียงระบายรอยยิ้มให้รุ่นพี่ทั้งน้ำตา ก่อนจะพูดความรู้สึกของตัวเองออกไป ผมก็รักพี่ชิมนะครับ <laughs> รักพี่ชิมมากๆ ผมมองตามหลังรุ่นพี่ที่วิ่งออกไปจากห้องน้ำด้วยความรู้สึกใจสลาย อย่าน้ำตาร่วงหล่นอย่าไม่มีท่าทีว่าจะหยุดไหล ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้มีโอกาสบอกรักพี่ชิมหรือเปล่า แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมยินดีที่จะยอมรับมัน ถ้าสิ่งนั้นเป็นผลดีต่อพี่ชิม รุ่นพี่คนโปรดที่ผมรักมากที่สุด เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไป เจอกันครับ
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด